สวัสดีครับกับผมช่อง Nichareef นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวครีมอาบน้ำนะครับครีมอาบน้ำ Protex ครีมคูคูสำหรับผู้ชายคูคูนะครับ ซึ่งครีมอาบน้ำตัวนี้นะครับ จะมีชื่อว่า Protex Men Protex for Men Sport นะครับ ซึ่งเป็นครีมอาบน้ำที่ป้องกันแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อสุขภาพผิวที่ดี ออกแบบมาเพื่อผู้ชายโดยเฉพาะทำความสะอาดผิวกลิ่นเหงื่อคราบต่างๆ ให้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ซึ่งครีมอาบน้ำนี้อาบแล้วจะมีความสดชื่น กลิ่นตัวหอม ถึงแม้จะเป็นครีมอาบน้ำสำหรับผู้ชาย แต่คุณผู้หญิงก็สามารถใช้ได้นะครับ ใช้ได้ทุกคนเพศทุกวัย เป็นครีมอาบน้ำที่ไม่ได้มีดีแค่หอมอย่างเดียว ป้องกันเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆ ซึ่งสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ ตามเว็บไซต์ออนไลน์ Shopee Lazada ทาง Lotus ต่างๆนะครับ ขอขอบคุณครับ